สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นัทจะพาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถคันด้านหน้านี้เลยนะครับ New MG ZS นะครับรุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า X Plus นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับไมล์แท้ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะครับรถคันนี้นะครับยังอยู่ในระยะรับประกันของศูนย์ เอ็ม จี นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับโคตรคุ้มนะครับจากรถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับวันนี้เราขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อเจ้า MG ZS นะครับตัวท็อปคันนี้ไปนะครับลูกค้าประหยัดไปแล้วถึง สองแสน บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่นี่นะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีนะครับหรือ สองจุดเจ็ดเก้า นาน สี่ ปีนะครับสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดนะครับถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศไทยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับของเรานะครับรถมีใบการันตีการตรวจสภาพนะครับจากบริษัทวันดูคาเลยนะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับเดิมทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับกับเจ้า MG ZS นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับว่ารุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า X Plus นะครับมีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่า MG ZS นะครับ หนึ่งจุดห้า X Plus ตัวท็อปสุดนะครับ มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โลโก้แบบโครเมียมนะครับ กล้องนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบไบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ระบบไฟหน้าของเขานะครับ รุ่นนี้สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล้อนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ สี two-tone นะครับ ขนาดแม็กขอบนะครับ คันนี้มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ และกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ วิวตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ คันนี้นะครับ มือเปิดด้านนอกนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ออปชั่นมาเต็มนะครับสำหรับ MG ZS ห้า X Plus คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับ รถสวยไม่แท้ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับ ยังมีรับประกันจากศูนย์ต่อเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับ เป็นสีเงินนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ คันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับ กับเจ้า New MG ZS นะครับ ด้านไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ โลโก้นะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ จะเป็นสามารถเปิดได้ตรงโลโก้นะครับ เอ็ม จี นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นโช้คธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ ด้านกันชนหลังนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับ ชุดแต่งนะครับ ด้านหลัง เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ สามตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จากศูนย์นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ ฝาท้ายนะครับ มาพร้อมไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ รอบๆคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนอก เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับสำหรับภายในนะครับ MG ZS นะครับ ภายในของเขานะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ จากศูนย์นะครับ สี two-tone นะครับ ภายในนะครับ ระดับพรีเมียมนะครับ หรูหรานะครับ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ คันนี้นะครับตัวท็อปสุดนะครับ หลังคาจะเป็นสลูปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ซื้อทั้งทีนะครับ ลูกค้าต้องซื้อตัวท็อปไปเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อวันนี้นะครับ ประหยัดไปแล้วถึง สองแสน บาทเลยนะครับสำหรับ MG ZS คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ คันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ มาพร้อม multifunction นะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ปรับนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับ ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็นะครับคันนี้กุญแจนะครับ มาสองชุดนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ปุ่มกด Start Engine นะครับ ปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ดูนะครับ เรือนไมล์นะครับ แบบดิจิตอลนะครับ คันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ ระบบเชื่อมต่อ iSmart นะครับ รองรับนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ พร้อมกล้องนะครับ คันนี้กล้องหลังนะครับ สามร้อยหกสิบ วิวนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หรูมากนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ สมุดรับประกันศูนย์นะครับ คู่มือการใช้นะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ซื้อคันนี้นะครับ คุ้มมากนะครับ ลูกค้า เบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หา MG ZS นะครับ โฉมนี้อยู่นะครับ รีบเลยนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ ตลาดรถกลางคืนของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อน และพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ